วันนี้เราพามาชมงานติดตั้งแอร์แคเรียนะคะ ตัวนี้เป็น แคเรียร์ Copper 11 นะคะ ขนาด 12,000 BTU นะคะ ตัวนี้รหัส จะอยู่ตรงนี้นะคะ 42TVEA013A Copper 11 Inverter นะคะ หนัก 10 กิโล เราใช้ติดห้อง ขนาด กลางๆนะคะ ก็น่าจะพอดีกับแอร์นะคะ 3 เมตรกว่าๆนะคะ3คูณ3 3คูณ4นะคะ หน้างานก็จะเป็น แบบนี้มีฮูซอนะคะ เจาะเอาไว้ของโครงการนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ยึดเพจคอยเย็นนะคะ แล้วก็ทะลุออกไป วางคอยล์ร้อน บริเวณระเบียง ชั้น 2 นะคะ ท่อน้ำทิ้งก็ จะ ต่อออกไปนะคะ เป็นท่อขาวต่อออกไปทะลุนอกบ้านนะคะ ให้เดินไปทางนั้นเลย เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์นะคะ
มาดู ข้างใน
นี่ใบรับประกัน
สภาพสมบูรณ์
เราได้คอยเย็นขึ้นเกี่ยวแล้วนะคะ รูปร่างเอา กระทัดรัดนะคะ Copper 11 เดี๋ยวจะเตรียมออกไปเดินครอบรางนะคะ อันนี้ท่อแอร์ที่โผล่เดี๋ยวจะเดินครอบรางนะคะ ออกซ้ายมาก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่งอมุมนะคะ แล้วก็ตั้งพื้น บริเวณนี้นะคะ เราต้องเผื่อพื้นที่ ตัวนี้ไว้ติด4ทิศทางนะคะ กำลังจะบานท่อฝั่งคอยเย็นนะคะ จะมีท่อแอร์แถมมา เอา2หุ่นกับ3หุ่น เป็นแอร์เล็กนะคะ อินเวอร์เตอร์ จะใส่น้ำยา ทาแฟร์กันรั่วให้นะคะ ก็จะขันต่อด้วยประแจ torque นะคะ คัตโก้ ใช้ประแจ torque 1ตัวแล้วก็ประแจเลื่อน1ตัวนะคะ คู่กัน ตัวนี้เราจะใช้สาย VCT นะคะ ตอนนี้เราก็ยั้งหางปลานะคะ ของไฟเลี้ยงคอยแอร์นะคะ เราจะเลี้ยง ทั้งหมด 4 เส้นค่ะ line neutral control แล้วก็กาว กาวจะไม่ใช่หางปลานะคะ กาวจะเป็นหัวกลมๆ กาวก็จะเป็นเส้นสีเทาเนาะ
กาวใช้เทา มาดูไฟที่คอยเย็นกันนะครับ มี1เป็น line นะครับ2 neutral 3 control แล้วก็มีกาวนะครับวิ่งย้อนไปที่ คอยล์ร้อนนะครับส่วนภาค power ก็จะอยู่ที่คอยล์ร้อนนะครับ
ช่างกำลังพันผ้าท่อ อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดครอบรางแล้วก็ จะเอาคอยล์ร้อนมาตั้งนะคะ
ด้านนอกก็ ยิงแดบปิดกันจิ้งจกออกมานะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ งอแบนนะครับลงไปด้านล่างก็ใส่งอฉากเลย ได้300ไมครอนนะครับ ส่วนไฟก็เข้าเรียบร้อยนะครับ main power หลักจะเข้าที่ตรงคอยล์ร้อนนะครับ line neutral ground แล้วก็ย้อนไปที่คอยล์เย็นก็จะมี line neutral control แล้วก็กาว โอเค แรงดันน้ำยานะครับ 282 นะฮะ อุณหภูมิที่ 32 องศา ส่วนแอมป์นะครับ ก็ยังไม่ขยับนะครับ เครื่องกำลังทำงานนะฮะ เนี่ย กล่องตั้งไฟนะครับ แล้วก็แยกลายถ้อยเตรียมรออีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเจาะ connector เข้าตรง งอฉาก ถ้าทำทิ้งก็เจาะทะลุนี่ฮะด้านล่างนะครับ แล้วก็ ปล่อยตรง ฟอร์เดนนะครับ ด้านบนครับ ระยะของแอร์ก็จะเท่ากับ อีกเครื่องหนึ่งที่ติดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค คอมเริ่มขยับแล้วนะครับ มาดูหลังรันเครื่องนะครับ ตัวนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 5.5 5.5 5.6 5.7 แอมป์นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลง จาก nameplate อยู่ที่ 5.6 แอมป์นะครับ กระแสไฟฟ้า ส่วน แรงดันน้ำยานะครับ อยู่ที่ 125 PSI ครับ ที่ 5 องศา C นะครับ จะได้แรงดันจะได้ที่ประมาณนี้ของ R32 โอเค ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ